และสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาร้านเติมเกมในราคาที่ประหยัด ผมก็แนะนำร้าน Over Top Up เลยนั่นเองครับ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยเขารับเติมเกมอื่นๆ และรวมไปถึงเดคาลอนจีในราคาที่ถูกและโคตรประหยัดสุดๆ ซึ่งถ้าใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อทางร้านได้ที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนั่นเองนะครับ และก่อนที่จะไปดูคลิปกันนะครับ ช่องของเราก็ได้เปิดฟีเจอร์ Super Thanks และ Super Chat ตอนไลฟ์สด ซึ่งท่านผู้ชมสามารถมองหาสัญลักษณ์ขอบคุณ และสัญลักษณ์ดอลลาร์ตอนไลฟ์สด เพื่อ support ช่องของเราได้เลย ซึ่งมันก็จะทำให้ใครที่ใช้งานฟีเจอร์นี้ ก็จะมีสีแชทที่เป็นเอกลักษณ์กว่าชาวบ้านเขา และต้องกราบขอบพระคุณมากครับ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมผลงานของเรามาโดยตลอด และก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะพบผมครั้งครับกับช่อง Dark Sky ครับแล้ววันนี้นะครับผมก็มีเกมมือถือสุดฮิตครับ ที่อยากจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกแล้วครับ ชื่อเกมว่า Guardian Mobile นั่นเองครับ ซึ่งผมจะบอกท่านผู้ชมเอาไว้เลยครับว่าสำหรับเจ้าเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมแนว mmorpg แนวเก็บเลเวลนั่นเองครับ และณตอนนี้นะครับในทางตัวเกมเนี่ยก็ได้ทำการเพิ่งเปิดบริการนะครับในวันที่ สาม พฤศจิกายนนั่นเองนะครับก็ถ้าใครสนใจครับก็สามารถครับไปทำการดาวน์โหลดได้ในส่วนของ Google Play ครับของประเทศไทยได้เลยนั่นเองครับ และสำหรับ part นี้นะครับผมเนี่ยก็จะพาไปดูบรรยากาศต่างๆ ภายในตัวเกม ว่าที่จริงแล้วเจ้าเกมนี้มันมีระบบลูกเล่นอะไรที่น่าสนใจบ้าง และถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปรับชมคลิปวิดีโอกันได้เลยครับ ไปครับผม เอาล่ะครับท่านผู้ชมครับ และในส่วนของระบบแรกครับที่ว่าผมเนี่ยจะมาทำการรีวิวครับ นั่นก็คือในส่วนของระบบการเลือกคลาสสายอาชีพเริ่มต้นของสำหรับเจ้าเกมนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าในทางระบบเนี่ยก็จะมีอยู่เพียงแค่ สอง ตัวละครเท่านั้นครับที่จะให้เราเนี่ยได้ทำการเลือกเล่นนะครับ แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นครับในทางระบบเนี่ยจะไม่มีในส่วนของระบบฟังก์ชันในการตกแต่งรูปร่างโมเดลของตัวละครครับก็แค่ให้เราเนี่ยทำการเลือกตัวละครตั้งชื่อ และก็กดเริ่มเกมไปได้เลยนั่นเองครับผม เอาละครับท่านผู้ชมครับเสร็จทีนี้นะครับเราลองมาดูในส่วนของบรรยากาศครับและระบบต่างๆภายในตัวเกมกันบ้างนะครับก็แน่นอนครับว่าในส่วนของระบบฟังก์ชันแรกเนี่ยที่ว่าผมเนี่ยอยากที่จะให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ดูครับนั่นก็คือในเรื่องของ costume นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนแหละท่านผู้ชมครับในส่วนของเกมจีนเนี่ยเขาเนี่ยก็น่าจะโดดเด่นในเรื่องของ costume นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราเนี่ยลองกดเข้ามาส่องดูหน่อยเลยก็แล้วกันนะครับก็รู้สึกว่าในส่วนชุด costume ของเจ้าเกมนี้เนี่ยมีค่อนข้างที่จะเยอะแยะมากมายเลยนะท่านผู้ชมครับแล้วอันนี้ล่ะเป็นอะไรเนี่ยอันนี้เป็นในส่วนของชุด costume ครับในส่วนของหัวนั่นเองนะครับส่วนนี้ล่ะอันนี้จะเป็น costume ในส่วนของอาวุธนะครับก็จะมีแสงออร่าฟุ้งฟิ้งด้วยนะครับส่วนอันนี้ครับท่านผู้ชมครับก็จะเป็นในเรื่องของฉายานั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนแหละว่าแต่ละฉายาเนี่ยมันเนี่ยก็จะทำการบวกในส่วนของค่า status เพิ่มเติมนะครับให้กับตัวละครของเราได้ด้วยนั่นเองนะครับส่วนอันด้านล่างครับท่านผู้ชมครับจะเป็นแสงออร่าครับเนี่ยอยู่ตรงบริเวณใต้เท้าของเรานะครับพอลาเราเนี่ยเดินไปเก็บเลเวลหรือว่าทำ quest เนี่ยมันเนี่ยก็จะเฟี้ยวกว่าชาวบ้านเขานั่นเองครับ เอาละครับท่านผู้ชมเสร็จทีนี้นะครับเราลองมาดูในส่วนของนะครับระบบการอัปเกรดกันบ้างนะครับก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดจิ้มไปที่ตรงนี้เลยครับเขาเนี่ยก็จะทำการอัปเกรดนะครับทุกๆอุปกรณ์เลยแบบเฉลี่ยนะครับและซึ่งแน่นอนครับว่าเขาเนี่ยก็จะมีในส่วนของระบบฟังก์ชันครับเนี่ยโบนัสของการตีบวกด้วยนะครับเพียงให้เราเนี่ยทำการตีบวกครับให้ครบตามที่ระบบเขากำหนดครับก็จะสามารถทำการอัพระดับ rank นะครับเพื่อเป็นการปลดล็อกในส่วนของค่า status พิเศษได้นั่นเองครับส่วนต่อมาครับจะเป็นในเรื่องของยานพาหนะและนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าวิธีการอัปเกรดเนี่ยเขาเนี่ยจะใช้เจ้าหนังสือตัวนี้นะครับซึ่งเราเนี่ยสามารถครับใช้เพชรผูกล็อกเนี่ยภายในเกมนะครับที่ว่าในทางระบบเนี่ยเขาเนี่ยจะทำการแจกมาให้กับเราแบบเรื่อยๆครับสามารถซื้อทรัพยากรตรงนี้ครับเพื่อเป็นการอัปเกรดนะครับในส่วนของยานพาหนะก็ได้นะครับหรือถ้าใครมีในส่วนของลูกแก้วครับก็สามารถครับเนี่ยเพิ่มค่า status ให้กับมันเลยก็ได้เสร็จทีนี้ครับท่านผู้ชมครับลองไปดูในส่วน costume ครับในเรื่องของยานพาหนะกันบ้างนะครับว่ามันเนี่ยจะเฟี้ยวกระเจียวเรืองแสงหรือเปล่านะครับเนี่ยโอ้โหก็ค่อนข้างที่จะเท่นะครับเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะท่านผู้ชมภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะน่ารักนะครับโอ้มียานพาหนะแบบว่าโคตรล้ำด้วยนะแบบในอนาคตอะไรประมาณนั้นแหละเสร็จทีนี้ครับท่านผู้ชมครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของระบบฟังก์ชันครับในการเพิ่มค่า status ให้กับตัวละครนั่นเองนะครับซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยต้องทำความเข้าใจก่อนครับว่าสำหรับเจ้าเกมนี้เนี่ยมันเนี่ยจะมีหลายระบบฟังก์ชันมากครับในการปลดล็อกหรือว่าในการเพิ่มค่า ซี พี หลักให้กับตัวละครนะครับส่วนนี้ครับจะเป็นนะครับในส่วนของสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าสัตว์เลี้ยงก็จะช่วยเรานะครับในเรื่องของการทำ damage ด้วยนะครับก็สามารถทำการอัปเกรดนู่นนี่นั่นได้นะครับซึ่งเขาเนี่ยก็จะมี skill เฉพาะของเขาด้วยนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าเขาเนี่ยก็จะมีเฉดสีเป็นตัวกำหนดครับว่าสัตว์เลี้ยงตัวไหนหายากหรือว่าหาง่ายนะครับเนี่ยสามารถครับเนี่ยทำการ awake นะครับในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับจะเป็นคล้ายๆเป็นการเพิ่มระดับดวงดาวนั่นเองนะครับส่วนอันต่อมาครับจะเป็นในเรื่องของ skill ของตัวละครและนะครับซึ่งให้ท่านผู้ชมเนี่ยลองสังเกตดูให้ดีๆเห็นไหมมันก็จะมีอยู่สองหมวดหมู่ด้วยกันครับซึ่งอันแรกเนี่ยจะเป็น skill กดใช้นะครับซึ่งรู้สึกว่านะครับเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะครับเสร็จทีนี้ครับในทางระบบก็จะมีในเรื่องของการเปลี่ยนคลาสหรือว่าในการ awake นั่นเองนะครับเนี่ยเห็นไหมมันเขียนว่าถ้าหากเราเนี่ยทำการ awake ขั้นสามครับในส่วนของ skill ด้านล่างจะทำการปลดล็อกนะครับส่วนอันนี้ครับท่านผู้ชมครับก็จะเป็นในเรื่องของ skill passive ของตัวละครครับซึ่งแน่นอนครับว่าเขาเนี่ยก็จะมีเงื่อนไขครับเนี่ยในการได้รับเจ้า skill passive พวกนี้ด้วยนะครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดจิ้มครับเนี่ย go now นะครับมันก็จะพาเราครับไปหานะครับ monster ที่เกี่ยวข้องหรือว่าในเรื่องของ dungeon นั่นเองนะครับจากเราเนี่ยปลดล็อก mission ครับก็จะสามารถได้รับในส่วนของ skill passive พวกนี้นั่นเองครับส่วนอันต่อมาครับเกมนี้เนี่ยจะมีในเรื่องของระบบ soul card นะครับคือเอาง่ายๆแหละท่านผู้ชมเห็นไหม มันก็จะมีสล็อตครับซึ่งเราเนี่ยสามารถทำการครับฝังการ์ดพวกนี้ครับเพื่อเป็นการเพิ่มค่า status พิเศษได้ด้วยนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นครับเราเนี่ยไม่สามารถครับฝังการ์ดครับที่มีคุณสมบัติประเภทเดียวกันได้นะครับพอเราเนี่ยได้ทำการย่อยนะครับในส่วนของการ์ดที่ว่าเราเนี่ยไม่ได้ใช้งานครับเราเนี่ยก็จะได้ในส่วนของเศษคริสตัลครับซึ่งสามารถครับเนี่ยมาทำการอัปเกรดเพื่อระดับเลเวลครับในส่วนของการ์ดนะครับที่ว่าเราเนี่ยจะใช้แบบหลักๆเลยก็ได้นะครับส่วนอันต่อมาครับอันนี้จะเป็นในเรื่องของระบบการ craft อุปกรณ์นะครับเนี่ยเห็นไหมก็จะใช้นะครับในส่วนของเศษชิ้นส่วนนะครับในการ craft อุปกรณ์นั้นๆนะครับเนี่ยสามารถกดดูได้นะครับซึ่งมันเนี่ยก็แน่นอนแหละท่านผู้ชมครับก็จะมีเฉดสีเป็นตัวกำหนดด้วยนะครับซึ่งแรกๆเนี่ยอาจจะได้ไอเทมกากๆหน่อยนะครับพอเราเนี่ยเลเวลไกลๆแล้วก็จะมีโอกาสได้รับในส่วนของอุปกรณ์สีแดงนั่นเองนะครับแล้วเสร็จทีนี้ครับท่านผู้ชมลองไปดูในส่วนของระบบกระเป๋ากันบ้างนะครับซึ่งในส่วนของระบบกระเป๋าครับเห็นไหมเราเนี่ยจะได้ไอเทมขยะนะครับค่อนข้างที่จะเยอะแยะมากมายเลยนะครับซึ่งสำหรับเจ้าไอเทมพวกนี้ครับก็จะมีอยู่สองวิธีหลักๆในการจัดการครับอันแรกเนี่ยเป็นการขายไอเทมครับที่เราเนี่ยไม่ได้ใช้งานครับส่วนอีกอันนึงครับเอาไอเทมพวกนี้แหละท่านผู้ชมครับมาเพิ่มในส่วนของค่า อี เอ็กซ์ พี ครับของเตาหลอมนะครับซึ่งแน่นอนแหละทุกๆการอัพระดับเลเวลแต่ละครั้งครับเราเนี่ยจะได้ค่า ซี พี โดยรวมและก็จะได้ในส่วนของค่า status เพิ่มเติมนะครับก็อย่างที่บอกเลยครับว่าเกมแนวนี้จะมีในส่วนของหลายระบบฟังก์ชันครับในการดันค่า ซี พี เสร็จทีนี้ครับท่านผู้ชมครับอันนี้จะเป็นในเรื่องของระบบการแต่งงานและนะครับเสร็จทีนี้นะครับพอเราเนี่ยมีในส่วนของค่าสนิทสนมนะครับที่ครบตามระบบเขากำหนดและก็ให้เราเนี่ยทำการกดจิ้มตรงนี้ได้เลยนะครับเขาเนี่ยก็จะพาเรานะครับไปหา เอ็น พี ซี นะครับแล้วเราเนี่ยต้องทำตามเงื่อนไขของเขาทีละ step ครับเพื่อเราเนี่ยจะสามารถครับเข้าโหมดในการแต่งงานแล้วมันเนี่ยก็จะทำให้ค่าพลังของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นมากไปอีกนะครับส่วนตรงด้านบนครับก็จะเป็นในเรื่องของ dungeon นะครับกิจกรรมอีเวนต์รายวันนะครับอย่างเช่นครับอันนี้จะเป็น tower นะครับก็จะมีโอกาสได้รับเนี่ยเห็นไหมเจ้า soul card นะครับก็ลองมาลงกันบ่อยๆนะครับส่วนอันนี้ครับท่านผู้ชมครับก็จะเป็น dungeon แบบปาร์ตี้นะครับสามารถชวนสมาชิกได้ถึงสามคนนะครับแล้วเสร็จทีนี้นะฮะท่านผู้ชมครับในเรื่องของการเก็บเลเวลเนี่ยโอ้โหเล่นแป๊บเดียวครับเลเวลเป็นร้อยนะครับส่วนนี้ครับก็จะเป็นในเรื่องของกิลนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเนี่ยลองส่องดูหน่อยนะครับว่าในส่วนของกิลมีคลังหรือเปล่าอ่าโอเคครับมันมีคลังด้วยนะครับซึ่งในส่วนของคลังกิลครับจะคล้ายๆเป็นการระบบ trade นะครับภายในกิลนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนถ้าหากเราเนี่ยเป็นสายฟรีครับแล้วเราเนี่ยบังเอิญไปอยู่กิลนะครับที่ว่าเขาเติมแบบหนักๆนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าคนพวกนั้นเนี่ยเขาเนี่ยก็จะมีโอกาสครับที่จะได้รับไอเทม rare ๆเยอะถูกต้องไหมซึ่งถ้าหากเขาเนี่ยเอามาฝากไว้ที่คลังกิลครับสายฟรีแบบเราเนี่ยสามารถดึงไอเทมพวกนี้ครับมาสวมใส่เพื่อเป็นการเพิ่มค่า ซี พี ได้นะครับก็ถือว่าแจ่มแมวครับสำหรับในส่วนของระบบคลังกิลนะครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นครับโดยภาพรวมนะครับของเจ้าเกมนี้ครับสำหรับใครที่ว่ายังไม่มีเกมไหนเล่นครับก็ลองมาดาวน์โหลดลองเล่นได้เลยนั่นเองครับผม และก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ที่ผมได้มานำเสนอสำหรับ part นี้ และถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้ หรืออยากจะดู part ต่อไป ยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ให้กับผมด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม